สวัสดีวันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรวะ GMOD แต่ว่าเป็นแบบผี นะมีขวานตรงนี้ ไปเลย ฉันตื่นขึ้นมาที่ไหนนะ อ้าวลืมไปเลยวันนี้ผมมาที่โรงเรียนนี่หว่า นะวันนี้เปิดเทอมแต่ทำไมตอนนี้มันดึกวะ อ๋อตื่นเต้น เลยรีบมาก่อนเพื่อน ฉันต้องไปที่ห้องเรียนของฉัน หรือว่าเราเป็นครูวะ นั่งเลยไม่ได้ มันล็อก อ้าว อะไรอะ ไอโรงเรียนบ้าเฮ้ย Good ending อ้าว ฟักแล้วใครเนี่ย เปิดไปเลยอ๋อมีตรงนี้อีกนี่หว่า เขียวนี่ไง ล็อกฉันคิดว่ากุญแจอยู่ที่ นาฬิกา watch กุญแจไหนวะแล้ว watch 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 นาฬิกาไหนวะ watch หรือมันอยู่ใต้โต๊ะ อ่ะนี่ไง โอ้ นี่เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย อ่า คนกาดยิง run วิ่งหนีไป แล้วฉันจะวิ่งหนีไปทำไม ในเมื่อฉันต้องอยู่ที่นี่ ฮะ ใครอ่ะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ออกก็ออกไป มันล็อก ฉันต้องหาทางออกฉุกเฉิน มืดเกินไป จับทุ่มเลย เมาเหล้าจนตายตับแข็งตายคาเตียง I I need to check who crying โอ้โห คุณ ต้องเช็คทำไม ฮัลโหล ใครทิ้งก็บอกได้นะ ไม่ต้องบอกแล้วไปไกลอืม โดนจะสแกร์แน่เลย อุ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะอย่าให้รู้นะ มันเกิดขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้โหที่นี่มันมีเรื่องราว หยิบยังไงวะ ก็ต้องแบบว่าตีไปเรื่อยๆจนระเบิดให้หมด นะ รู้ว่ามันจะมาทำไมตอนดึก อะไรอ่ะ เออ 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 ไม่ น้ำมันมังกรนี่ ล็อกทุกบาน ฮัลโหล หมี หมี อ้อชิต ตกใจหมด I need to go teacher room ว้าว เพื่ออะไรวะ แล้วห้องครูมันอยู่ไหนแล้ว อย่าบอกแล้วมันอยู่ชั้นบน โอ้ โอ้ my god อย่าเข้ามานะ ระหว่างทางผมโดนจัมป์สแกร์แน่นอน ระวังไว้ เตะไว้ก่อน เพื่อความเทพ เอ้ย เอ้ย อะไร มองอะไร เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรวะ อ้าว อะไรเนี่ย อะไร เอาแขนผมนี่หว่า อ้าว เร็วมาก เร็วมาก อ้าว กระสุนหมดพอดี โชคดีไป ขอบคุณมากนะ ทุกคนที่ดูมา หลังจากนี้เพราะว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน